สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาเปิดแพ็คใหม่นะครับทุกคนมาใหม่นะครับทุกคนก็คืออันนี้นะครับทุกคนโอเคมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับทุกคนในนี้โอเคทุกคนก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนราชาชุดขาวทั้งหมดเลยนะครับทุกคนโอเคมีเบนซิม่านะครับทุกคนมีโคตัวมีวานิซิอุสนะครับทุกคนมีคนนี้นะครับทุกคนชื่อว่าผมนี่ครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคมาดูกันว่า100ทองจะได้เบนซิม่าไหมทุกคนโอเคมาดูกันเลยนะครับทุกคน100ทองนะครับทุกคนโอเคขอละแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน โอเคทุกคนมาลุ้นกันเลยนะครับทุกคน100ทองจะเสียวไหมทุกคนขอแค่เบนซิม่านะครับทุกคนได้ใครก็ได้นะครับทุกคนได้หมดนะครับทุกคนโอเค100ทองขอเหอะมาเหอะมาเหอะเบนซิม่า1 2 3 4 5ไปเลยนะครับทุกคนโอ้โหขอเหอะเบนซิม่านะครับทุกคน5ดาวทั้งหมดเลยนะครับทุกคนขอเบนซิม่าเหอะเบนซิม่าเหอะมาเหอะมาเหอะเบนซิม่าเบนซิม่าขอเหอะเบอร์9เบอร์9มีลุ้นเลยนะครับทุกคนเบอร์9โอ้โหเบอร์15นะครับทุกคนโอ้โหเบอร์15นะครับทุกคนโอเคไม่เป็นไรนะครับทุกคนโอ้ได้คนนี้นะครับทุกคนโอเคไม่เป็นไรนะครับทุกคนเล่นตำแหน่ง CMF นะครับทุกคนโอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคขอดูแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนโอ้โหได้อยู่นะครับทุกคนได้อยู่โอเคทุกคนครับสุ่มได้ใครบ้างเม้นมาได้เลยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับ